เดี๋ยวตามกันต่อนะครับยกที่2คู่เอกคู่ไฮไลท์ในวันนี้ครับก่อนชมยกนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเครื่องดื่ม M150 เพื่อพลังฮึดสู้ของนักกีฬาไทยครับมอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่ชกได้สนุกดุเดือด เร้าใจประทับใจแฟนมวยศึกเจ้ามวยไทยทั่วประเทศแล้วครับทุกสัปดาห์ครับสัปดาห์ละ 5,000 บาทนะครับขอบคุณด้วยนะครับ เครื่องดื่ม M150 แล้วก็คะแนนของคู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าไม่เอกฉันท์นะครับ คะแนนของคู่ที่ผ่านมาระหว่างเพชรแสนคมกับเพชรจักรจันทร์ออกมาไม่เอกฉันท์นะครับ2-1 เสียงครับ 48-49 แล้วก็ 49-48 จากกรรมการธนาชัยจำนง2-1 เสียงครับ บนเวทีของคู่นี้ครับ คะแนนเป็นยกนะครับเรียนท่านผู้ชมครับ พฤหัสน้อยป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวท135 ปอนด์อาจารย์
ครับ คือตามปูมหลังนี่ชนะเพชรแสนคมมาน็อกยก3เพชรแสนคมนี่ไม่ธรรมดานะทางนั้นซิมงอ่ะแต่อยู่ที่ว่า พฤหัสน้อย แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแข่งมาด้วยซ้ายวันนี้ก็เต็มร้อยครับจากสิงหานครสงขลา ซ้ายจะผ่านตลอดหรือเปล่า สีโครงชายโครงแดงหมดแล้วครับทางด้านซิมงโดนกันไป 2-3 ทีหลักฐานขึ้นครับคุณประสิทธิ์
ขาวๆด้วยนะครับเดินเข้าไปเนี่ยครับต้องฝ่าดงแข้งซ้ายให้ได้นะครับ
อุ้ย
ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ชิมงชกมวยมาวันนี้น่าจะเจอเบอร์ใหญ่ที่สุดในชีวิตการชกมวยของชิมงแล้วนะครับ
ถูกต้องเลย อย่างว่านะครับ มันต้องเจออย่างนี้ ของจริงของแข็งถ้าผ่านไปได้ ความเป็นยอดมวย นะครับโอ้โห จะกลับบ้านแบบหรูๆเลยล่ะ ทางด้านซีมง
เดี๋ยวดูนะครับว่าจะหอบเข็มขัดกลับประเทศญี่ปุ่นได้หรือไม่ แต่ว่าผลงานของนักมวยไทยชาวญี่ปุ่นที่มาต่อยเมืองไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังไม่มีใครแพ้นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโคชิเรียวยะโอมูระแล้วก็วันนี้ถึงคิวของชิมงเอาละครับแข้งขวาถึงตัว ไล่แขนสอดแขนกันอยู่กระตุกเหลี่ยมครับ พระฤหัสน้อยเหน็บด้วยเข่าซ้ายครับวันนี้เสียตั้มมาเองครับ
ครับ อยู่ที่ว่าความแข็งแรงกระดูกมวยแล้วครับเพราะว่าทุกวันนี้ศิลปะการออกหมัด เท้าเข่าศอกนะครับชั้นเชิงต่างๆเนี่ยมันก็ทันกันหมดแล้วต่างชาติหรือว่าคนไทยอยู่ที่แรงเสียดทานเท่านั้นเองนะครับจะเป็นอย่างไรโอ้ยหมาแข้งซ้ายอีกแล้วมา จังหวะยิงขวาของซีมงต่อไปตีหรือไม่ตีค้ำยัน มาเอาไม้ค้ำยันมากันไว้ก่อน
อาจารย์ดูนะครับ
ครับ
ว่าวงในมีขวางหน้าไล่แขนเป็นแล้วนะครับไล่แขนเป็นแล้วครับถ้าเป็นสมัยในอดีตที่ผ่านมาไม่เห็นนะครับ ช็อตแบบนี้เราจะไม่เห็นไล่แขนเป็นแล้วนะครับ
ก็ เขาได้อดีตยอดมวยนะครับขุนดงพอทวัชชัยศิษย์ของโอตือเนี่ยไปเป็นเทรนเนอร์ที่ญี่ปุ่นนะ เพราะนั้นมันก็จะถอดแบบมวยไทยมาละ โอเค อยู่ที่ว่าได้มากได้น้อยแข็งแรงแค่ไหนแต่ว่าแข้งซ้ายของทางพฤหัสน้อยหมดยกพักก่อนครับโอ้มันครับ
ดูนะครับ ไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าช็อตสวยๆมุมสวยๆครับ มุมชัดๆนะครับทีมงานช่อง3ตัดมาให้ท่านผู้ชมด้วยได้อีกครั้งหนึ่งแข้งซ้ายเกี่ยวได้ครับ ชี้มงครับ เนี่ยครับหมัดขวาแต่ว่า ร่อมแล้วครับ นั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าผลงานในยกที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆในช่วงระหว่างพักยกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบิน แชมเปี้ยนหมาแดงนะครับขออภัยครับมวยรอบ มวยแชมเปี้ยนหมาแดงครับศึกแชมเปี้ยนหมาแดงปีที่22ครับศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยลุ้นรางวัลกันทุกสัปดาห์นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งลุ้นรางวัลกันทุกสัปดาห์สัปดาห์เว้นสัปดาห์ครับกับบริษัทหมอเคมีเทคจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงนะครับสินค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์จะต้องได้รับคูปองลุ้นรับโชคเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่และเบอร์โทรนะครับเพื่อลุ้นรับโชคสร้อยคอทองคำนะครับหนัก1สลึงจำนวน1รางวัลครับในแต่ละสัปดาห์ครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับ สิ้นสุดเดือนกันยายนครับรับสร้อยคอทองคำหนัก2สลึง1รางวัลครับ จับรางวัลพร้อมประกาศผลในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับถึง23กันยายนครับเมื่อสักครู่จับไปแล้วนะครับ1สลึงอาจารย์
อ่ะมาดูฝ่ายแดงพฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับเจ้าของแชมเปี้ยนนักชกจากสิงหนครสงขลาผู้ท้าชิงมาจากโยโกฮาม่าจังหวัดคานากาวะประเทศญี่ปุ่นครับซิมงเอวะสปอร์ตยิม ยกนี้ยกที่3ต้องดูแล้วอยู่ที่ว่าจะยืนระยะไหวหรือเปล่าเพราะว่าแข้งซ้ายของ พฤหัสน้อยมาเปลี่ยนเป็นเข่าในกันบ้างโอ้ยตี้ แต่อย่างคุณประสิทธิ์บอกว่าให้คะแนนเป็นยกครับ
สองยกที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นวงในครับยกนี้เอาแล้วครับซีมงเนี่ยครับต้องฝ่าดงแข้งซ้ายเข้าไปครับ ดูนะครับพฤหัสน้อยครับ ซ้ายทั้งแถบนะครับ
ก็
ฝ่าดงแข้งซ้ายได้ไม่ได้อาจารย์
นี่เป็น ครับ เป็นการบ้านของซีมงและทีมงานเนี่ยกันแข้งซ้ายได้หรือเปล่าเห็นไหมเล่าใช้โครงด้านขวาของซีมงนี่เป็นปื้นแล้วแดงอ้าวเข้าในตี ลีลาก็พลิ้วนี่คือถอดแบบมวยไทยล้วนๆนะคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับแล้วยิ่งตอนนี้ได้ประกรณ์นะครับไปเสริมแกร่งให้ด้วยครับประกรณ์ศักดิ์โยธินนะครับดาวดัง
โอ้
โอ้ยถีบซ้ายหน้าครับ
ย <laughs> หมอนยันหลาก
แล้วครับสัญญาณเตือนมาแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกทีหนึ่ง <laughs> คือไม่เจ็บแล้วครับแต่เสียฟอร์ม <laughs> อยู่ที่ว่าแรงเสียดสีแรงปะทะเป็นยังไง มีอ้าวใช้มาช่วยตี อ้าวพฤหัสน้อยทำยังไงคุณประดิษฐ์เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับชุลมุนวุ่นวายแล้ว แข้งซ้ายครับ โดนเหมือนกันครับทางด้านของพระหัตถ์น้อยไม่ใช่ไม่โดนนะครับอย่าประมาทครับ นักมวยไทยชาวต่างชาติทุกวันนี้ก็พัฒนากันเยอะเลยอาจารย์
ถ้าไม่ดีจริงนี่ สู้ลำบากนะครับเพราะว่าความเป็นมวยเนี่ยมันทันกันหมดแล้วนะครับอ้าวหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้วตอนนี้ เอาละเอาอยู่ที่ว่าพระน้อยจะแก้เกมอย่างไรเข้าในรัดในอาศัยในความเก๋าแต่ว่าซิโมงก็ตีอ้าว อ้าวอ้าว หัวใจไม่ต้องพูดถึงนะครับทั้งคู่ร้อยเต็มร้อย อยู่ที่ว่าเอาแข้งซ้ายมาไหมพฤหัสน้อยแข้งซ้าย ซ้ายไม่ซ้ายยังมาไม่ถึง
นั่นแหละครับ แข้งซ้ายลำหนักๆลำหักลำโค่นดีเลยครับพฤหัสน้อยแต่ว่าชีมงขยันนะครับ ชีมงขยันครับท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดหน้าจอต้องทำใจนะครับ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับมวยไทยในยุคนี้ปัจจุบันนี้อาจารย์
มาอ้าวเน่า เดินเข้าหาด้วยเห็นไหมเล่าอยู่ที่ว่าบังแข้งซ้ายได้ไหมมาแกทีฉันที กลัวไม่กลัวเหมือนกันนะ โอ้โหนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับท่านผู้ชมพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา มันก็ต้องช่วยเหลือต้องดูแลกันนะครับสัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนี้จะปรับค่าดูเป็น200 บาทนะครับกลับมาเพดานเดิมเพราะเนื่องจากว่าอย่างว่านะโควิดมันก็หายไปหมดแล้วนะครับ
ลดค่าผ่านประตูลงมาครับจาก 500เหลือ200นะครับ
ครับ ครับ
ให้ทุกคนได้เข้าถึงได้นะครับ
ถูกต้อง
นั่นคือไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าเข้มข้นเร้าใจครับถึงอาวุธถึงใจแล้วนะครับ นึกว่าจะง่ายตอนนี้ไม่ใช่งานง่ายของพฤหัสน้อยแล้วนะครับ ประธานดิ่งของสวนภูรีสอร์ทและก็เจ๊พาครับ ขอเรียนเชิญหัวหน้าคณะนะครับนำนักมวยในสังกัดมาเปรียบที่ค่ายคลองสวนภูรีสอร์ทในวันนี้นะครับยังมีเวลาอยู่ครับใครมีมวยไปเลยครับที่คลองสวนภูรีสอร์ทวันนี้ครับที่อยุธยาครับ เพื่อจะทำการแข่งขันในวันที่8กรกฎาคมนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอให้หัวหน้าคณะนำนักมวยในสังกัด ไปเปรียบหาคู่ชกได้นะครับนี่คือภูธรของแท้นะครับ
นั่น
ประธานดิ่งให้การสนับสนุนนะครับเพื่อทำการแข่งขันในวันที่8กรกฎาคมเสียแขกฝากประชาสัมพันธ์มา
ก็ดี บนเวทียกที่ 4 พฤหัสน้อยฝ่ายแดงป้องกันแชมป์ผู้ท้าชิงมาจากโยโกฮาม่าญี่ปุ่นซิมงโอ้โหออกมาไม่ฟังเสียงแล้วตีตีเป็นตีตายเป็นตายอ้าวใครจะยืนระยะได้ใครจะอยู่ใครจะไป
ออกมานาทีแรกครับเน้นที่วงในครับทางด้านของพฤหัสน้อย โอ้โห ผลตลบเลยครับอ้าวถึงตัวปิด
โอ้โห
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
ย
คุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับ อาจารย์ดูเหลี่ยมกระชากกระตุกครับ
นี่แหละครับความเป็นมวยไทยจังหวะหักเหลี่ยมจังหวะกระตุก ก็ได้ขุนดงพอธวัชชัยนะครับอดีตยอดมวยไทยของเราไปเป็นเทรนเนอร์อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมฝึกสอนไม่ว่ากันครับแพร่หลายศิลปะมวยไทยตี
นั่นแหละครับ แล้วผมเชื่อว่าที่ประเทศญี่ปุ่นก็ดูอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ
ดูทางผ่านทาง YouTube ได้เลยครับ YouTube ของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ เราจะถ่ายทอดสด คู่ขนานกันไปกับช่อง 3 นะครับวงใน ดูนะครับไล่แขนสอดแขน เข่าขวา เรียกว่านอกได้ในดีทางด้านซีมงมีทุกอย่างอาวุธมวยไทยอาจารย์
ครับ สิ่งที่ทีมงานเขาเป็นห่วงซี่มงก็คือเรื่องของกระดูกแต่ว่ามาถึงตรงนี้ แสดงให้เห็นแล้วนะครับ ว่าไม่สำคัญแล้วนะตอนนี้อ้าวเห็นไหมเล่าไม่กลัว มวยมองหน้าแล้วไม่กลัวสักอย่างอ่ะอยู่ที่พฤหัสน้อยงานยากแล้วครับ ยืนระยะได้หรือเปล่าพฤหัสน้อยโยนอีกสองดอก ตี ตีเข้ามาอ้าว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 
โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ที่มาเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นเรียวยะไม่ว่าจะเป็นโอมูระ ไม่ว่าจะเป็นโคชิเอาละครับมาฮึดมาอีกครั้งหนึ่งทางด้านพฤหัสน้อยทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ
ครับ
ชีมงไม่เดินแล้วนะครับชีมงไม่เดินแล้วครับ พฤหัสน้อยเดินหรือไม่เดินครับ ค่อยๆขยับครับช่วงท้ายปลายยกที่4อาจารย์เอาเลยครับเอาคืนครับ
อุ้ย ผัดกัน
มุมเดียวกันที่เดียวกันเลยครับ
ผัดกันได้เปรียบเสียเปรียบเอานะยังหนทางยังอยู่สู้กันถึงฎีกาแน่นอนคู่นี้พฤหัสน้อยตีตี อุ้ยอ้าวกองเชียร์ซี่มงจะเงียบๆไปนิดนึงมาตะกี้นี้ไปอยู่ทางฝ่ายแดงแล้วกองเชียร์
สุดไปเลยครับให้สุดไปเลยครับ เอาละครับแข้งซ้ายมา หน้าบ้านครับทางด้านพฤหัสน้อยแข้งซ้ายช่วงท้ายปลายยกครับโอ้โห ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับ สุดๆจริงๆครับ คู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้หมดยกที่4เดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ ใครที่ดูไม่ทันท่านผู้ชมดูอีกครั้งครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ ผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาและดูนะครับกระตุกเหลี่ยมครับ ชีมงครับไม่ธรรมดาครับ ยกที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นลูกถีบนะครับแล้วก็ยกนี้พลิกเหลี่ยมครับ โอ้โหถึงอาวุธถึงใจท่านผู้ชมจริงๆครับ เนี่ยครับแล้วก็ทางด้านของพฤหัสน้อยพลิกเอาคืนจุดเดียวกันเลยครับที่เดียวกันจุดเดียวกันเลยครับอาจารย์
ใช่ถูกต้องถูกต้องนี่แหละครับนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับเพราะฉะนั้นยกนี้แหละจะเป็นยกที่เรียกได้ว่าโอ้โหใครทำได้คนนั้นก็ได้เปรียบแล้วครับคู่ฮีสูสีต้องยอมรับครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนอย่างพฤหัสน้อยหรือว่าซีมงผู้ท้าชิงนั้นสู้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆคุณประสิทธิ์เอ้ย
นั่นแหละครับใครจะได้เข็มขัดเส้นนี้ไปครองครับน่าสนใจครับ จะยังอยู่ที่พฤหัสน้อยหรือว่าจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามได้ครับมวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงนะครับจัดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนาน22 ปีติดต่อกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นอีกเส้นหนึ่งในวันนี้ครับ ไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมนะครับบนเวทีตามต่อครับ พฤหัสน้อยกับชีมงครับ ซ้ายกับขวา4 ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าถึงอาวุธถึงใจครับ แชมป์จะไปอยู่ที่ไหนวัดดวงแล้วนะครับมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าวัดดวงวัดใจแล้วครับ บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับธนพัฒน์เสือแก้วแยกออกมา ชิมงครับ เนี่ยครับรัดล่างปิดหักเททิ้งลงไปอีกแล้ว โอ้โห รูปร่างดีอาวุธดีตอนนี้อยู่ที่หัวใจแล้วครับ อาวุธมวยไทยมีทุกอย่างชิมง พระเรือกน้อยครับ มาฮึดในช่วงท้ายๆปลายยกที่ผ่านมาเอาละครับตั้งเอาไว้ครับ ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้ชิมงเอาละครับแข้งขวานำเข้าไปถึงตัววงในรัดล่างมา นั่นแหละครับแต่งนานกรรมการแยกเลยครับ กรรมการบนเวทีธนพัฒน์เสือแก้ว ตั้งการสูงๆเอาไว้ครับ ก็เนี่ยครับแข้งซ้ายยาวครับแข้งซ้ายยาวๆ โอ้โหไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยจริงๆนะครับ คู่เอกคู่ไฮไลท์ในวันนี้ ต้องบอกว่า สุดๆนะครับอาจารย์
ครับ คือจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้แต่ว่า เที่ยวนี้เนี่ยครับไฟนี้เป็นประสบการณ์ของทางด้านซิมงนักชกจากโยโกฮาม่ามากเหลือเกินแล้วครับตามกันไป ในขณะที่พระน้อยนั้นก็โชว์ความแข็งแกร่งอยู่ได้เพราะว่าลูกแข็งแกร่งจริงๆนะครับกระดูกมวยอย่างที่ เรียนไปแล้วนะครับมันมีความสำคัญ
นั่นแหละครับประสบการณ์นะครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์เรียนไปตั้งแต่ต้นครับ มวยเวทใหญ่ แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพครับนี่ต้องบอกว่าเป็นคู่มวย ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคู่คุณภาพอีกหนึ่งคู่เลยครับ เชื่อว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำของท่านผู้ชมของใครหลายๆคนครับเอาละครับเข่าขวาเสียบเข้าไป ขวาเอาไว้ครับล็อกเอาไว้กอดเอาไว้แล้วครับทางด้านของพระฤหัสน้อยครับ ช่วงท้ายๆปลายยกกับเวลาที่เหลืออยู่ครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ เอาละครับ อยากทำอะไรต้องรีบแล้วนะครับทางด้านของชิมงครับไพ่สองใบสุดท้ายครับ จะพลิกสถานการณ์ได้ไหมหมัดฮุกซ้ายมาต้องบอกว่าวันนี้ชิมงออกหมัดได้น้อยมากครับ อยู่ที่วงในเข่าซ้ายยกเข้าไปครับเหน็บเข้าไป ใส่ไปครับใส่ไปยังมีเวลานะครับ ช่วงท้ายๆปลายยกครับ เนี่ยครับนี่คือ Muay Thai ครับ ยกหมดแล้วครับ โอ้โหต้องบอกว่า สุดๆนะครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ อย่างที่เรียนไปครับเป็นคู่มวยชิงแชมป์นะครับคะแนนก็จะเป็นยกจะมีการรวบรวมแล้วก็ประกาศคะแนนให้กับ ท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับรอการรวบรวมคะแนนนะครับและเดี๋ยวคู่ต่อไปก็จะเป็นประตักหินกับขุนไกรครับในช่วงนี้ดูไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้ากันก่อนครับ ดูไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าดูนะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับภาพรวมๆครับแข้งซ้ายครับทางด้านของพระฤหัสน้อยชิมงครับ เนี่ยครับ ถีบซ้ายหน้าครับเป็นมวยขวา นั่นแหละครับ เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ของการชกตลอด5ยกที่ผ่านมาแข้งขวา แล้วเดี๋ยวดูนะครับชิมงพลิกเหลี่ยมดอกนี้ครับโอ้โหทำได้สวยงามครับ ดูนะครับแล้วก็ตัวเองก็มาเสียท่าเพลี่ยงพล้ำครับในช่วงท้ายปลายยกที่4ครับ และดูนะครับพยายามจะบิดหักล้มอีกครั้งหนึ่งไปบนเวทีเลยครับ
เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนในรุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์นะครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยผู้ชนะได้รับการสนับสนุนเงิน 50,000 บาทจากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดง แชมเปี้ยนก็คือพระรหัสน้อย TBM ยิมนะครับผู้ท้าชิงก็คือซิมงเอวะสปอร์ตยิมจากโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นต่อไปนี้เป็นคะแนนจากกรรมการแต่ละท่านนะครับกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีให้แดง 49 คะแนนน้ำเงิน 48 คะแนน กรรมการประธานสุคนธปฏิภาคกรรมการสมรักสมมาตรให้แดงเหมือนกันครับ 49 ต่อ 48 ก็เป็นอันว่าผู้ชนะก็คือฝ่ายแดงครับพระรหัสน้อย TBM ยิมครับได้เป็นแชมเปี้ยนต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีครับเรียนเชิญคุณ ธรรมนูญหอประเสริฐกิจนะครับ คาดเข็มขัดแชมเปี้ยนให้กับ แชมป์คนเดิมนะครับและเรียนเชิญคุณชิษณุพงศ์ทิติมาธัญวัฒน์นะครับผู้บริหารเจริญเกษตรพัฒนาจำกัดจังหวัดนครปฐมมอบถ้วยรางวัลครับ ให้กับแชมเปี้ยน นอกจากนั้นนะครับยังมอบเงินสนับสนุนจากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงให้กับผู้ชนะในวันนี้อีก 50,000 บาทครับ และนี่ก็คือแชมเปี้ยนซึ่งเป็นแชมเปี้ยนต่อไปในรุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์นะครับพฤหัสน้อย TBM ยิม ขอบคุณครับพักสักครู่เดี๋ยวมาชมคู่ต่อไปนะครับ